วันนี้แม่จะพาไอรินไปฉีดไฟเซอร์เข็ม2กันค่ะ หลังจากที่เมื่อต้นเดือนเราได้เข็ม1กันไปแล้วนะคะ ตอนนั้นไม่มีอาการใดๆนะคะ นอกจากปวดแขนบริเวณที่ฉีดเท่านั้นเอง และวันนี้จะเป็นไฟเซอร์โดสที่2นะคะ ไปดูว่าจะรอดไหม
ช่องที่7นะครับ ช่องที่7ช่องที่9
เมื่อกี้ตรวจสอบสิทธิ์นะคะ ก็เดี๋ยวกรอกใบนี้แล้วเดี๋ยวก็เข้าไปฉีดเข็ม2กัน ตรงนี้นะคะเวสเกตฮอลล์เราขึ้นมาฉีดชั้น4
อันนั้นคือฉีด
คือทุกอย่างผ่านไปอย่างรวดเร็วมากๆเลยนะคะ เขาแบบดำเนินการเร็วมากไอรินบอกเหนื่อย เดินแบบเดินเดินเดินตลอดเลย ไปเดี๋ยวนี้เราจะเข้าไปฉีดวัคซีนกันแล้วนะคะ
ฉีดไฟเซอร์เป็นเข็ม2นะฉีดไฟเซอร์เป็นเข็ม2เนาะเดี๋ยวรอแอลกอฮอล์แห้งแป๊บนึงนะ
รอแอลกอฮอล์แห้งกำลังจะฉีดแล้วนะคะ คุณหมอก็ทักว่าเข็ม2นะไฟเซอร์บรรยากาศแบบ เพลงเพราะมากเลยนะคะ คนที่มาฉีดก็จะแบบผ่อนคลายนะคะ ทุกคนทำงานแบบขยันขันแข็งมาก
แม่ตั้งกล้องได้เลย ยิ้มให้กล้องหน่อยลูก
ยิ้มให้กล้องหน่อยหมอน่ารักมาก
เรียบร้อยแล้วลูก
เสียดายไม่เห็นหน้าหมอนะคะ ตอนนี้นะคะก็คือ นั่งรอดูอาการนะคะ แล้วก็ฟังเพลงไปด้วย เพลงเพราะมากเลยนะคะ เป็นดนตรีสดนะคะ จะบอกว่าที่นี่จัดการดีมากๆนะคะ เราใช้เวลาทั้งหมดตั้งแต่มาถึงจนถึงตรงนี้นะคะ ประมาณไม่เกินประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ ก็คือ เสร็จแล้ว แล้วเดี๋ยวนั่งรออีกประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ ถ้าไม่มีอาการอะไรก็กลับบ้านได้ ไปดูบรรยากาศกันนะคะ จะเห็นว่าคิวทุกคนคือเดินรันตลอดเลยนะคะ แบบไม่มีไม่มีตกค้างนะคะ ตอนนี้ ก็แล้วก็เพลงเพราะมากอ่ะไปฟังเพลง
สักคำที่ดีกว่าคำเสียใจ คำที่ทำให้เราจบสิ้นกันไป จากวันนี้จนตาย ก็พอ
ชิลไหม เพลงก็คือแบบ ชิล ไม่ได้นั่งฟังดนตรีสดแบบนี้มานานมากเพราะว่าไม่ได้ไปร้านอาหารเลยนะคะ โอเค เพลงเพราะเพราะเพราะจะจบแล้ว ตอนนี้นะคะ ก็คือ
ซีโนแวคซีโนแวคบวกไฟเซอร์เป็นอย่างไรบ้างนะจะได้ส่ง
พอเรา ฟังดนตรีสด
ให้กรมวิทยาศาสตร์การแพทย์หรือหน่วยงานไหนที่เขาทำการศึกษานะครับ
เสร็จแล้วเนี่ยเขาไปพักเบรกนะคะก็คุณหมอก็จะมาให้ความรู้นะคะเกี่ยวกับการรับไฟเซอร์เข็ม2 เรียบร้อยแล้วนะคะ
จะได้เป็นการ มีประวัติการใช้นะมีประวัติการใช้ในประเทศเรานะครับเหมือนกับที่กลุ่มผมก็เป็นอาสาสมัครใช่ไหม
ซึ่งครั้งที่แล้วคุณหมอก็ให้ความรู้ดีมากนะทำให้เราเข้าใจ การให้วัคซีน
ก็มีอาสาสมัครที่เป็น
ตอนนี้นะคะ ก็ผ่านมาแล้วประมาณ7ชั่วโมง อาการเป็นยังไงบ้าง
7แล้วเหรอ
7แล้ว 11:30 ตอนนี้กี่โมง 6:30 ก็7ชั่วโมง อาการเป็นยังไงบ้างคะ
ไม่รู้สึกอะไรเลย
เจ็บแขนที่ถ่ายที่ฉีดอย่างเดียว
ไม่เจ็บด้วย
ไม่เจ็บด้วย รอบที่แล้วยังเจ็บใช่ไหม
นี่มันไม่รู้สึกปวดยกเว้นตามปกติไม่ แย่
เด
ไม่รู้สึกปวดแล้วก็ไม่รู้สึกอะไรเลยปกติทุกอย่าง
ไม่ ก็น่าจะรอดแล้ว เข็ม2ไฟเซอร์ รอด เย้
เย้
อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย
และอย่าลืมสั่งไก่ทอดแม่เบลด้วยนะคะ
อย่าลืมใส่
<laughs> สั่ง
ไก่แม่เลียวด้วยนะคะบ๊ายบาย
<laughs> ไม่ได้อัดคลิปนานดูดิพูดเสียงเบา
บ๊ายบาย